Come on, man. Get it done.
ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เข้ามาร่วมมือกันในวันนี้นะครับ ท่านกำนันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องขอบคุณทีมทีมงานของคุณจรนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมา แล้วก็หาดทิพย์เราเราเราเห็นความสำคัญตรงนี้ เพราะว่าเราทำทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มนะครับ อุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่ที่บางครั้งเราก็ยอมรับว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับ ไม่ว่าเรื่องบรรจุภัณฑ์เรื่องอะไรของเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เรายึดมั่นมาตลอดก็คือว่าเราพยายามที่จะลดผลกระทบพวกนี้ ให้ได้มากที่สุดในทุกครั้งที่เรามีโอกาสนะครับ เราคนหาดทิพย์เนี่ยจะมีจิตอาสาที่เห็นเสื้อสีแดงๆเนี่ยนะครับนี่นี่เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็มาจากทีมงานที่มาจากหาดใหญ่นะครับ ก็ก็มาร่วมกิจกรรมนี้กัน แล้วก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ
ฉีดถุงเสร็จแล้วก็ เอาเอาถุงออกเสร็จแล้วก็เอาลงไปในหลุมเลยนะครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ กดลงไปลงมาปลูกป่าชายเลนเราไม่ต้องกลัวเปื้อนยังไงก็ต้องเปื้อนอยู่แล้วนะครับ ใช้มือกดลงไปนะครับ แล้วก็ ทำให้ต้นมันตรงๆนะอย่าให้เอ็นอยู่แบบนี้นะครับ มันไม่ดูแล้วไม่สวยนะครับ การขึ้นการเจริญเติบโตก็จะไม่ดี
เก็บท้องฟ้าเบื้องบน ไว้ให้เป็นเหมือนเก่า เก็บภูเขาเรียงราย ไว้ให้จดฟ้าคราม เก็บแม่น้ำลำธารไว้ให้คอยขานขับ เก็บดอกใบร่มไม้ร่มเย็น เก็บให้เป็นที่พักพิงใจ ร้อนนั้นคลาย ให้ความร่มเย็น อย่างที่เห็นนะครับ ใส่เสื้อของ Green Hearts ด้วยเนี่ยนั่นหมายความว่าภาคกิจกรรมครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและเราปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง มาคราวนี้นะครับ เราได้มาปลูกป่าโกงกางด้วยกันกับเบนซ์กับ Green Hearts แล้วก็ชุมชนในพื้นที่นะครับ หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประชาชนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้คนที่มีใจอนุรักษ์นั้นเดินทางมาอยู่นี่ที่ที่นี่ด้วยกันครับ เรามีต้นถั่วกับต้นโกงกางนะครับ ที่เรานำมาปลูกกันทั้งหมดวันนี้ทั้งหมด พันสองร้อย ต้น และโดยเฉพาะถ้าเรารู้ถึงคุณสมบัติที่สำคัญในการที่จะปลูกป่าโกงกางเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าป่าโกงกางดังกล่าวเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษกว่าป่าที่อยู่บนบก ก็คือคือสามารถที่จะดูดซับคาร์บอนมอนอกไซด์ได้มากกว่าป่าที่อยู่บนบกได้ถึงสิบเท่า
สนุกดีค่ะ ได้มาลองปลูกป่าโกงกาง เคยเห็นแต่ในทีวีวันนี้ได้ทำจริงแล้ว อืม ได้ขยำทราย happy happy
มันเป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกดีอ่ะ เอาอย่างเงี้ย อย่าให้เวลามันหมุนผ่านไปเรื่อยๆ ทำอะไรที่มันมีประโยชน์แล้วก็ให้โลกนี้สีเขียวขึ้นฮะ นั่นคือสิ่งที่โลกนี้ต้องการ